ไปถามเจ้าไปไสมา เจ้านี่บ่ได้เรื่องเลย ทะเลไถล บอกให้ไปสอบก็บ่ไปสอบ จนว่าเขาสิตัด อั่น เกรดหมดแล้ว ครูสอบให้พอแรงแล้ว ได้ยินบ่แขว ครูสอบให้เจ้าเรียบร้อยแล้ว ตัดเกรดเรียบร้อย เจ้าบ่มาสอบหลาย ครูขี้คร้านท่า บ่มาสอบจักเทื่อแหม คาแต่ไปตึกแหอยู่แหม อืม ใครคือบักแคนน้อ น่ารักจังพะนะ <laughs> เอ้า บักแขวมันเป็นตารักเดะยายต้อย บักแขวมัน สิเว้าให้ฟังบักแขวมันเป็นจั่งซี้ยายต้อย บักแขวมันเป็นคน อั่น อั่น เป็นคนตารักตารักตั่ว มัน มันเป็นคนขี้คร้านเรียนหนังสือแหม มันมักไปหาแต่ตึกปลาแหมยายต้อย มัน อั่น มันหมั่นหาอยู่หากินตั่ว แต่ว่าเรื่องเรียนมันบ่เอาแหม มัน มันบ่มักเรียนว่าเถาะ มัน มันสิเป็นเด็กน้อยขี้คร้านเรียนหนังสือ เออ แต่ว่ามันหั้กหมั่นหาอยู่หากินบักแขวนั่นน่ะ มันบ่มีแข้วดอก แข้วมันเหลืออยู่สองเล่ม เป็นหยังว่าติแข้วมันคือเหลืออยู่สองเล่มยายต้อย อั่น มันขี่มอเตอร์ไซค์ล้มปากมันคุบดิน เออ มันขี่มอเตอร์ไซค์ล้ม บักแข้ว <laughs> บัดทีนี้มันแข้วหล่นหมด เหลืออยู่สองเล่ม แต่สิโตนมันคือหยังนี่ตั่ว มันขี่มอเตอร์ไซค์ล้ม มอเตอร์ไซค์พามันล้มแล้วมันเลยปากคาบดินแหมยายต้อย แข้วมันก็เลยหลุดออก เออ มันบ่มีแข้วดอก มีอยู่สองเล่ม แต่สิโตนมันคือหยังนี่ บักแข้วบ่มาสอบก็ได้ขึ้น <laughs> อุ๊ย บ่สอบจั่งใด มัน มันเอา อั่น มันเอาแนวมาติดสินบนครูตั่วเพื่อน มันบอกว่ามันสิเอาปลาข่อใหญ่มาให้ครู ครูก็เลยสอบให้มัน จนว่ามื้อนั้นจนเท่ามื้อนี้แหม บ่ทันได้ปลาข่อใหญ่นำมันอยู่แหม แข อั่น บักแขวแหม เอ้า เจ้าสิว่าจั่งใด มันมาตั๋วครูให้ครูสอบให้ซื่อซื่อเดะเดี๋ยวนี้ มันหัวดีคือหยังนี่ตั่วบักแขวแหม ป๊าด ยากนำแต่ตึกแหหาเงินได้ติ <laughs> บักแขวว่ายากแต่ตึกแหหาเงินอยู่ จั่งซั้นแหล้ว แล้วก็มาตั๋วครูเดะบัดทีนี้ ว่าได้ ได้ปลาข่อใหญ่สิเอามาฝากครูพะนะ ปื๊ด แต่เท่ามื้อนี้ฮอดมื้อนั้นบ่ทันได้ปลาข่ออยู่ มันเอาไปฝากไผบุปลาข่อใหญ่นั่น รู้จักไปยายต้อยบักแขวมันเป็นจั่งซี้ล่ะ เว้าให้ฟังแล้วมันเป็นมาจั่งซี้ล่ะ แต่ว่ามันเป็นคนน่ารักตั่วบักแขวนั่นน่ะ มัน มันเป็นคน อั่น รักหมู่รักพวกคือหยังนี่ ไปไสมาไสมันก็หมู่หลาย อือ มันเป็นคน อั่น รักหมู่เนาะ มันเป็นคนบ่ขี้ถี่ดอก มันบ่แพงดอก มันไปนำหมู่มันหาให้แต่หมู่กินบักแขวนั่นน่ะ แต่ว่ามันขี้คร้านเรียนหนังสือเท่านั้นล่ะ แนวอื่นมันก็ดีเบิด คิดฮอด <laughs> คิดฮอด อั่น คิดฮอดอิหยังหนิ โอ้ คิดฮอดยายเล็กคือกัน อุ๊ย แต่ว่าพิมพ์อิหยังมาน้อ น่ารักจังบ้านนี้ <chuckles> ขอบคุณยายต้อยนะคะ ขอบคุณยายต้อยเด้อที่แวะมา อั่น ครูอ้อยเอาปลาข่อใหญ่แลกกะให้บ้าน <chuckles> ก็จั่งซั้นแหล้ว เจ้านี่มาติดสินบนครู ก็เลยจั่งซั้นล่ะ ก็เลยได้ให้ผ่าน ที่แรกว่าสิให้สอบตกซ้ำชั้น บัดทีนี้ก็เลยว่า เอ้า มันเอาปลาข่อมาให้ก็เลยว่า เอ้า ครูสอบให้แล้ว ก็เลยว่าให้ผ่านให้เลื่อนชั้นอยู่ดอก ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ อืม โอ๊ย อย่ามาขี้ตั๋วหลายเด้อบักแข้ว <chuckles> นั่นเห็นบ่บักแข้ว ยายเล็กว่าเจ้าตั๋วเลาแหม เจ้าไปตั๋วอิหยังเลา เจ้านี่จะได้ตั๋วผู้นั้นผู้นี้ดีแท้ <chuckles> เพื่อนข้อยหัวหน้าเขียวมาเลยว่า ซื้อ รึอิหยังนี่ ดันยายต้อยพะนะ แข้วเจ้าพิมพ์อิหยัง บ่มีบ้านยายต้อยพะนะ โอ้ ยายต้อยติ อันจอนั้นมันกดบ่ได้แหม ข้อยว่าข้อยสิ อั่น เอาอันนั้นให้เลา เลาก็ มันก็กดบ่ได้ เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งอันนี้ก่อนเด้อ อย่าฟ้าว เอ้อ นั่นข้อยก็สิลงมานั่งจั่งซี้เด้อ กดหม้องใดล่ะบัดทีนี้